แตงไทย แตงไทยหาอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห อันนี้แตงร้าน <laughs> แตงร้านกับแตงไทย โอ้พาเด็กๆมาเล่นที่ทุ่งนานะคะ วันนี้ค่ะ แตงไทย อ๋อแตงไทยลิ้นห้อยแล้วค่ะ แตงไทยเหนื่อยแล้วค่ะ อ่ะ อันนี้แตงร้านนะคะ แตงร้าน
เต้าหู้ไม่ใช่เหรอ
นู่นไงเต้าหู้สีขาวๆ อันนี้คือสีแดงสีน้ำเงินคือแตงร้าน
ตั้งให้หัวโบตั้งให้หัวโบ
อันนี้คือแตงไท
ตั้งให้หัวโบตั้งให้เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว
ย ครับ
แม่ลูกขอถือ
ไปถือ ถือไหวบ่
ถือหอยหรอก
พาเด็กมาวิ่งเล่นที่ทุ่งนา อากาศเย็นสบาย <laughs> โอ้ยอย่าดึงหนองแห้งดิล่ะ เด็ก โอ้ยลูกปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อย แตงไทยแรงมันเยอะ
แรงมันเยอะ
หมาบ้าพลัง เต้าหู้
ดูสิขาไม่ต้านเป็นเลือดเลย
ดูสิแตง เลือดไหมนั่นไงแม่บอกว่าอย่าอย่าจับเห็นไหม อย่าดึงมันแม่บอก
แม่เสียเงิน
เสียงนกกระปูด
ใจลูกจะปูด่ะ
ห้องอยู่พุ่นเด้อ นกกระปูด อย่าจับเต้าหู้อย่าจับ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเต้าหู้กัด
แม่ขอขึ้น ขอแน่
โอ้ย